ตัวใหญ่นี้เด็กๆก็กรี๊ดกราร์ดกันนะครับแล้วตัวนี้ค่อนข้างดุด้วยทุกคน เว้ยโอ้ตัวนี้สู้ตัวนี้สู้
ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนพาลูกสาวเที่ยวคลิปนี้อยู่งานประมงน้อมเกล้าครั้งที่สามสิบสี่นะครับงานจัดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ทุกคนงานนี้ลุงพลทำไว้สอง อี พี นะเดี๋ยวคลิปนี้ อี พี หนึ่ง ไปดูจระเข้โชว์กันก่อนครับรับรองสนุกแน่นอนครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาโชว์แล้วนะครับตามลุงพลไปเลยครับ ส่วนค่าบัตรเข้าไปชมงานผู้ใหญ่คนละยี่สิบบาทเด็กเข้าชมฟรีครับก่อนเข้าไปในงานก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่มาสแตมป์มือก่อนนะครับ ในหนึ่งวันเราจะเข้าออกกี่ครั้งก็ได้ครับถ้าสแตมป์แล้วบรรยากาศภายในงานมีสิ่งที่ให้เด็กๆได้ดูได้ชมเพียบเลยครับชมได้ทั้งวันครับแต่เดี๋ยวไปชมจระเข้ก่อนครับเดี๋ยวที่เต็มไปครับทุกคนครับตอนนี้ลุงพลก็มาอยู่บริเวณการแสดงโชว์จระเข้แล้วนะครับนี่คือบรรยากาศครับผม
ตัวที่ใหญ่
การแสดงมีทั้งหมดห้าชุดใช้เวลาในการแสดงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะ ส่วนลุงพลแม่น้อยกับน้องเฟรมก็มานั่งอยู่หลังพี่คนพากย์นี่เลยครับเพื่อที่จะมาเกาะติดสถานการณ์ความสนุกแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาแชร์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ นะครับมานั่งอยู่ชั้นบน หลังนักพากย์นี่เลยครับผมการแสดงโชว์จระเข้จะเริ่มในอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วครับทุกคน
เดี๋ยวมาดูกันว่าจระเข้สง่าเราจะสมจริงขนาดไหน
อาจารย์ต่อยตบมือนะครับต้อนรับอาจารย์ต่อยด้วยนะ
อาจารย์ต่อยจากปัญญาฟาร์มครับผม ทางให้อาจารย์นิดนึง
อาจารย์ท่านแรกออกมาแล้วนะครับอาจารย์จะมีอยู่สองท่านนะครับสำหรับการแสดงห้าชุด
สวัสดีด้วยครับอาจารย์ครับ
ประสบการณ์ของอาจารย์นะฮะโชว์มาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะฮะ
แม่น้อยมาพอดีทุกคนแม่น้อยเขาไปแลกตุ๊กตามานะครับจะมีจุดเช็คอินอยู่ประมาณสิบเจ็ดจุดเพื่อจะไปแลกตุ๊กตาฟรีเดี๋ยวไปชมการแลกตุ๊กตาฟรีต่อ
อันนี้ถือว่าเป็นมือหนึ่งของปัญญาฟาร์มกำแพงแสน
ที่ อีพี สองนะทุกคน อี พี นี้ชมการแสดงโชว์จระเข้กันก่อนครับ
อีกมือไปไหน ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่
ยังอยู่
อ่ะ
อ่าตอนนี้อาจารย์ลงบ่อแล้วนะครับ
ทักทายท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ่าตอนนี้แม่น้อยมาแล้วเนี่ยนั่งเนี่ยอ่า
สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
พบกับ ไกรทองกรมงพี่นิคม ขอเชิญมือต้อนรับอาจารย์นิคมจากกรมง อันนี้เป็น พิษนะ
ซื้อยาคลายกล้ามมาให้ด้วย
อ๋อโอเคโอเคเนี่ยเหรอตุ๊กตาที่แรกมาโอ้น่ารักจังเลยโอเค
ทักทายท่านผู้ชมสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่าน
มีฝาก
อ้าวใครสนใจจะลงไปเล่นน้ำว่ายน้ำเป็นเพื่อนนะฮะน้องจระเข้นะครับ มีอาสาสมัครลงไปได้เลย
ตอนนี้อาจารย์
อันตรายมากๆนะครับ หวาดเสียวนะฮะ
อาจารย์กำลังนะฮะเดินหาจระเข้อยู่นะฮะ
ไม่ใช่ครับเดินหาไม้อยู่ครับ
อ๋ออุปกรณ์
อ่าอุปกรณ์
อ่า
มีเพียง พร้อมนะครับ คนดูพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อม พร้อมครับ
พร้อมไหม ถ้าคนดูพร้อม นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะฮะ
การแสดงโชว์ชุดที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ท่านนี้จะพาน้องจระเข้ตัวนี้ครับมานอนอยู่บนเกาะลอยอยู่
จะได้รู้ว่าจระเข้ของเราตัวจริงอันตรายแบบไหน แหวกกัดนะฮะ
ตรงด้านล่างเนี่ยครับผม
ต้องระวังให้ดี
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าอาจารย์จะทำสำเร็จไหมกับโชว์ชุดที่หนึ่งครับ
ดูน้องลิลลี่นะฮะ หางสวยงามนะฮะดูนะฮะ
โอ้โห
รูปทรงสวยงามอ้อนแอน ไปไหนฮะ
ขึ้นแท่นโชว์
โอ้
โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่แค่ โอ้โห
โอ้โหไม่ยอมอะ โอ้โห ภาคคุณนะฮะมีคาถาลงคาถาไว้เยอะนะฮะ
ไม่กับการพาน้องลิลลี่ มาทักทาย ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน
โอ้โหมัน
ไม่ยอมไม่ยอม
ภารกิจ ภารกิจแรกนี่ค่อนข้างยากนะฮะ จะทักทายท่านผู้ชมยังไงฮะ
เดี๋ยวรู้กัน
แน่แน่
โอ้โห แหวก
โอ้
ได้ตลอดนะครับต้องระวัง
โอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดานะฮะน้องลิลลี่ฮะ
ผมบอกแล้วปีนี้คัดมาแล้ว
ใช่
คัดตัวดุๆมาทุกตัว อ่ะและแล้วก็พาน้องลี่ขึ้นมา
อ่า
และโบกมือทักทายสวัสดีท่านผู้ชมโอ้โห
โอ้โห
จะหนีไปไหน เนี่ย
คนภาคตอนนี้นะฮะ
ก็โชว์ที่หนึ่งก็เรียบร้อยลงแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะ
อาจารย์ต่อยฮะขอลองเองว่าฮะ
ไปต่อกันที่โชว์ที่สองเลยครับ
ปรมาจารย์แห่งลุ่มน้ำท่าจีนนะฮะ อาจารย์ต่อยฮะ
น้องอาจจะยังพละกำลังดีอยู่นะฮะ
ส่วนโชว์ที่สองเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ต่อยท่านนี้ครับจะ
จระเข้บางพัฒนาพี่แม็กดูอยู่ท่านนั้นเลยครับพี่แม็ก
เอาน้องจระเข้ตัวนี้ครับ
เรียกว่าคัดตัวแบบยกเลือก
มา
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะทำไมเราเอาตัว
กอดนะครับแล้วก็โบกมือทักทาย
มา
ไม่รู้ฮะ
กับผู้ชมในงานวันนี้ครับ
เพื่อความสะใจของคนพากย์และคนดูใช่ครับ
มาลุ้นกันครับว่าอาจารย์ต่อยจะทำสำเร็จไหมครับ
แต่ละตัวนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
เป็นจระเข้ สายพันธุ์ไทยของเรา เพราะฉะนั้นโอ้โห
ตาไปนะฮะ
หนูๆน้องๆอย่าไปทำตามนะครับอันนี้เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว
ใช่ครับ
ไปเจอตัวจริงอย่าไปทำอย่างอ้าวนี่
อ้าว
โชว์หนึ่งตลบ
อ่า
ไม่ยอมกันง่ายๆนะครับ และในภารกิจที่สองของเรา กระโดดเข้าเข้าไปแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
กด คุณจะกดกดกด
เอ้าโอ้โห คำว่าเชือกนะฮะสำหรับจระเข้นะฮะ
หมุนโชว์อีกหนึ่งรอบ ดูซิว่ารอบนี้
ตอนนี้นะฮะอาจารย์ต่อยของเรานะฮะพี่ไก่ทองของเรานะฮะเริ่มนะครับเริ่มนะฮะ
ครับ เริ่มอะไรครับ
เริ่มหอบฮะ
<laughs> โดนมับเข้าไป
โอ้โห โอ้โห รอบนี้
น้องๆหนูๆอย่าไปทำตาม
กดไปแล้วฮะ
กดไปแล้วฮะ
ระหว่างกดนะฮะ อาจารย์ต่อยก็ดูซ้ายดูขวานะฮะ แล้วขวาไปนะปล่อยไม้ไปนะ
ตอนนี้ใช้เพียงแค่สองมือเปล่านะครับจับจระเข้
สองมือเท่านั้นนะฮะ
สู้กับพละกำลังของน้องจระเข้
ตอนนี้ฮะ จะสามารถยกขึ้นมาได้ไหม
โอ้ สวยงาม
โอ้โห
ในภารกิจที่สองของเรานะครับโอ้โห
โอ้โห
น้องบอกว่า น้องยิ้มสวย
โอ้โห ยิ้มให้ท่านผู้ชมเลยฮะ
ยกมือให้ท่านผู้ชมหน่อยเร็วเอ้า
ยกมือได้ไหมยกมือได้ไหม
สูงสูงลูก
ทักทายสิครับทักทายหน่อย
อย่าง
เอาเนี่ย
นี่ไม่เชื่อฟังยกมืออย่างนี้เขาทำให้ดูอย่างนี้ยกอย่างนี้บายบายอย่างนี้ไหนลอง
เออ เออ
ลิลลี่ไหนลองสนุก
หรือว่าเขาอายจักรแล้เปียก
เอาสักหน่อย ยกมืออย่างนี้ไหนลองทำเองสิ เอา
อ่ะ
ข้างนี้ไม่ได้เดี๋ยวข้างขวาแล้วกัน
ได้ไหมข้างขวาเนี่ย
ยกมือขวา
อ่ะลุกขึ้นมาน้องลิลลี่ลุกขึ้นมาดิ
ชูมือขวาสูงๆขึ้นมาลูก
อ้าวอายอายอยู่
ยกขึ้นมา สวัสดีครับหน่อยเดียว
เอ๊ะยังไง
อ้าว
เอ้า เอ๊ะ หรือว่าไงเอ้ย
ยกเออ
ยกขึ้นมาแล้วโอ้โห เออ
ท่านผู้ชมเนี่ยวันลุ้นกัน
โอ้โห
ทั่วฮอเลยครับตอนนี้ ชูสูงสูงสวัสดีครั
โอ้โหเก่งมากฮะเก่งมากฮะน้องลิลลี่
บบ้าว โอ้
โบกมือทักทายท่านผู้ชมนะฮะ
และแล้วเขาก็ยกมือให้พวกเราได้นะครับแม่ลูก
โอ้โหใครจะกล้า
จบสำหรับภารกิจที่สองปรบมือให้อาจารย์ด้วยครับอาจารย์ต่อยของเรานะครับ
โอ้โหสุดยอดนะภารกิจที่สองนะฮะ
ก็จบลงแล้วครับสำหรับการโชว์ชุดที่สองของอาจารย์ต่อยสรุปอาจารย์ทำได้สำเร็จครับจับน้องขึ้นมาโบกมือทักทายกับ
ต้องบอกว่าเป็นการกระทำที่อันตรายนะครับเพราะฉะนั้น
ผู้ชมในฮอลล์วันนี้ครับ
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับอย่าไปทำตาม
สนุกตื่นเต้นมากครับไปชมชุดที่สามกันต่อเลยครับ
ที่สามของเรานะครับ
ครับ
การแสดงโชว์ชุดที่สามนี้เดี๋ยวอาจารย์ท่านนี้จะ
ภารกิจที่สามเราเราจะพาท่านไปเที่ยว
พาจระเข้ตัวนี้ครับที่ชื่อว่าน้องโรสนะทุกคน
ล่องเรือล่องเรือไปล่องเรือกันหน่อย
อ่า
เอามาจูบปากครับโชว์ผู้ชมในฮอลล์วันนี้ครับมาลุ้น
อย่างผมพาไปเรือไททานิกครับปีนี้ครับ ไปพบกับฉาก love scene
ไปพร้อมๆกับลุงพลกันครับทุกคนว่า
ตราตรึงใจนะครับของเรา
อาจารย์จะ จูบปากน้องโรส
ที่ทุกท่านเคยดูใช่ไหม
ได้สำเร็จไหมครับ
อันนี้ น้องจระเข้ของเราชื่อน้องโรสนะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่เรือไททานิก เรือลำใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เราเคยมี
ครับ
และนี่ก็คือ
โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยความรุนแรงนะฮะ
แหมเขาเขากำลังจะ
อันตรายจริงๆ
love scene กัน ทางนี้ก็อิจฉา ก็แปลงร่างเป็นจระเข้หนุ่ม
มีนามว่าแจ็ค แจ็คอะไรฮะ
เจ็คแดเนียล แต่กำลังจะดีนะคุณ สัมผัส
ถ้าเราเข้าข้างหน้าไม่ได้ ภารกิจนี้นะฮะความยากมากนะฮะ จะทำได้ไหมฮะเอาใจช่วยด้วยนะ
เอาเขาเขาไอ้นี่แล้วไงเป็นจระเข้หนุ่ม
อ๋อแปลงร่างนะฮะเป็นพี่แจ็ค
โอ้โหลายล้อมไปด้วยพญาลักษ์นะครับ
พี่ในท้องเราต้องระมัดระวังพยานรักด้วยนะฮะ
เขาจ้องตากันเรียบร้อย และส่ง
อุ้ยหวาดเสียว
พี่พี่แจ็ค แล้วก็สัมผัส ไปที่หน้าของใบหน้าของน้องโรส แต่จับหน้าน้องเงยขึ้นมา
หนูดูนั่นเงยไปแล้วลูก
ช้อนใต้คางแล้วจูบงามๆโอ้โหและแล้วพี่แจ็คก็ทำสำเร็จนะครับในฉาก love scene นี้โอ้โหให้ท่านผู้ชม
โอ้โหสุดยอดนะสุดยอดสุดยอดนะฮะ
โหถ่ายช็อตนี้ไม่ทัน
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แจ็คอาจารย์นิคมด้วยครับ
โอ้เก่งมากเก่งมากโอเคโชว์ที่สามจบลงแล้วนะครับทุกคน
โอ้โห ผมนี่ลุ้น ลุ้นเก่งไปหมดแล้ว
ครับ
นี่เมื่อกี้ยังกัดกันปั๊บปั๊บอยู่เลย
เอาตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อ่า ตัวใหญ่ อ๋อ เอ้ยยกมือลูกยกมือยกมือโอเค อ่าทุกคนก็เชียร์ให้อาจารย์เอาจระเข้ตัวใหญ่นะครับ
แต่ผมเหนื่อยแล้วนะโอ้โหใหญ่เอาแรงที่ไหนมาสู้
เอายังไงดีอาจารย์เอาไงดี
เอาตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่
อ่าอาจารย์บอกว่าตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่นะทุกคนโอ้โห
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ ที่ประเทืองของเรานั่นเองนะฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวมาเจอกับ
โชว์ชุดที่สี่แล้วนะครับ
จระเข้ตัวใหญ่ที่สุด
ที่ประเทือง
ทุกคนครับโชว์ชุดที่สี่นี้ห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวอาจารย์ท่านเนี่ยครับจะสู้กับจระเข้ตัวที่ใหญ่ที่สุดในบ่อเนี่ยครับสู้เพื่อที่จะเอาน้องตัวใหญ่นะครับ
แข็งแรงที่สุดนะครับ ร้อยห้าสิบกว่ากิโลกรัม
ว้า
ไปวางไว้บนขอนเกยตื้นเนี่ยครับผม
ย
ไม่ยอมง่าย
มาลุ้นกันครับว่า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อาจารย์จะทำได้สำเร็จไหมแต่โชว์ชุดที่สี่นี้เป็นโชว์ที่อันตรายที่สุดนะครับห้ามพลาดเลยครับทุกคนชมกันเพลินๆครับ
ตัวนี้นะครับโคตรอันตราย ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลนะครับต้องผ่านการฝึกฝนมาแล้วเท่านั้น
ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังเอาจระเข้ตัวใหญ่นะครับ มาโชว์ในชุดที่สี่ให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับทุกคน
อย่าล้อเล่นกับจระเข้ครับและจระเข้ยักษ์ตัวนี้ เลี้ยวแรงพละกำลังมหาศาล
ตัวใหญ่มากนะทุกคนดูสิ
นี่ครับโอ้โห้
โอ ดูมันสู้มันสู้มันสู้เนาะ
ทางด้านโน้นเนี่ย
หนีหนีหนี โอ้
โอ้โห
โห ตื่นเต้นไหมลูก
ในภารกิจที่สี่ของเรา
ตัวใหญ่นี้เด็กๆก็กรี๊ดกราร์ดกันนะครับ
ใช้จระเข้ตัวที่ใหญ่ที่สุด
ในสถานที่จริงนี่มัน
ในวันนี้นะ
น่าหวาดเสียวอะครับเพราะมันเป็นจระเข้นะครับแล้วตัวนี้ค่อนข้างดุด้วยทุกคน
โอ้ ระวังหัวเข่าไว้ให้ดี
เว้ย
อันตรายมากนะครับ
โอ้ตัวนี้สู้ตัวนี้สู้
เรียกว่าน้ำในบ่อนี่ ไม้ยังแตกเลย
โอ้กัดไม้แตกเลยลูก
ไม่ยอมง่ายๆนะพี่มาฮะรุนแรงนะฮะ
โอ้ยสะบัดดอกนี้
หวาดเสียวครับ
หวุดหวิดนะฮะ
กำลังสู้อยู่นะโอ้
โอ
ยัง้ไม่ยอมง่ายๆ
สะบัด โอ้ยสะบัดดอกนี้
ตัวใหญ่นะครับโอ้โหพละกำลังมหาศาล
มาตอนนี้เอาตอนนี้มาไหว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
โอ้ย
เลย
เอา
เลยซะแล้ว
โอ้โห ทำไมไม่เบรกแล้วฮะพี่เพือ
นี่
พี่ประเทืองยังไม่เบรก
มาหลบอยู่ตรงนี้แล้วครับ
เริ่มนะครับคุณใหม่
อ่าอาจารย์ท่านหนึ่งก็ดึงหางไปแล้วครับ
ระหว่างลากพี่เพียงก็จะลงระวังนะฮะ
ระวังหลังด้วยนะครับ
ส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็
ระวังสักขีพยานกันด้วยนะฮะ
ลากตัวเล็กไปนะครับ
โอเคตอนนี้ก็
นี่ครับ โอ้นี่ตัวดูตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้สู้นี่โอ้
ไม่ยอมง่ายๆนะฮะ นี่ขนาดว่าไม้ลงอาคมโอ้โหยัง้กัดไม้แทบแตก
โอ ขึ้นไหมขึ้นไหม
ตรงๆที่ไม่เทือน
พี่เพียง พี่เพียงขึ้นมาขึ้นมา
หยุด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหตายแล้วลูก
โอ้ พี่เพียงโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
พี่เทืองไม่ค่อยเล่นด้วยนะพี่เทืองดู
เล็งพลาดเล็งพลาด อ้าวเร็วเร็ว
อาจารย์ก็กำลังสั่งให้ จระเข้ที่ชื่อประเทืองนะครับ
ซ้ายอีกนิดนึง
ขึ้นมาอยู่ตรง
ซ้ายอีก
มามา
ฮึบ
มา
ชั้นที่นอนตรงนี้ครับอ่าขึ้นมาแล้วครับ
เอา
หยุด
เออ
หยุด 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 อ่า
อ่า
พูดรู้เรื่อง
ตบมือตบมือ
เขาสั่งได้เขาสั่งกันได้อย่างนี้เลยเหรอครับอาจารย์ แหมเหมือนมีรีโมท
ใช่ฮะ
เอาหมุนสิ
อ่ะแล้วทำไมไม่หมุน
พี่ประเทืองนะครับให้หมุน
ยังอีก
เหมือนจะไม่ค่อยฟังนะดื้อ
เอาหัวมาทางนี้เอาหางไปทางโน้น
เออ
พี่ประเทืองดื้อลูก
หมุน
หมุนที่
หมายถึงจระเข้
เอาหมุนสิโอ้โหไม่ฟังเลยโอ
อ๋อผู้ช่ว้ย
น้องเฟรมพี่ประเทืองดื้อไหมพี่ประเทืองดื้อมาก
ใคร ไม่เคยเห็นลิ้นที่ประเทือง
โอเค ไป
อ่ะ
ก็เดี๋ยวรอดู
ชมกันต่อ
รอดูลิ้นพี่ประเทืองนะฮะ
ไหนว่ากระต่ายกัดไปแล้ว
ตอนนี้อาจารย์ทั้งสองคนก็ ช่วยกันดึงพี่ประเทืองมาอยู่ตรง แท่นตรงนี้นะครับ
ไม่ใช่งานนี่ขนาดสองคนนะ
นี่ครับยกมาแล้วครับ
ยกมายกมา
ครับคุณ
ลากมาอีกลากมาอีก
นี่ขนาดสองคนนะคุณพละกำลังของจระเข้นี่ไม่ธรรมดา
ครับ คุณบ้าครับไหนคุณบอกว่าจระเข้นั้นไม่มีลิ้นไงฮะ
โดนกระต่าย
อ่ะเรามาดูลิ้นจระเข้กันดีกว่า
นี่โชว์นี้เป็นโชว์ที่ยากที่สุดนะครับ
ในภารกิจที่สี่นี้นะครับ อ่าก่อนนะฮะ
โอเคฮะ
เดี๋ยวมาดูซิว่าอาจารย์จะทำยังไง
อาจารย์ต้องมีวิชานะฮะดูแล้วเนี่ย
ใช่
อาจารย์มีคาถานะฮะ
โอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย จะทำยังไงให้น้องอ้าปากครับ
อุ้ยนะ
กระซิบ
เชื่อไหม
ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังจะจับพี่ประเทืองอ้าปากแล้วนะครับ
และก็ตาน้องอ้าปากนี่
มาร่วมลุ้นด้วยกันครับทุกคนอ๋อตอนนี้
โอ้ ตบมือหน่อยฮะ
ทุกคนก็ตบมือให้อาจารย์นะครับ
ได้สักได้
เดี๋ยวชมบรรยากาศกันเพลินๆกันครับนี่ครับ
ยิ้มสวยไหมครับ
อ๋อสวยไหมฮะ ยิ้มสวยต้องมีรางวัลใช่ไหมฮะ
ยิ้มสวยต้องมีรางวัล
ใคร อ่าเป็นเงินนะครับให้กับนักแสดงนะครับเดี๋ยวจะนำไปใส่ในปากจระเข้
อ่าตอนนี้ แม่น้อยกับน้องเฟรมก็ กำลังเอา
นะฮะ
เงินนะครับไปสนับสนุนให้กับพี่ประเทืองนะครับ
คุณมาครับถ้าเอาเงินใส่ไปแล้วจะ
เอา
อ่าโอเค
ใส่ไปแล้วก็ต้องรอดูครับว่าเราจะถอนยังไงเท่านั้นเอง
สนับสนุนเก่งมากน้องเฟรมอ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมา
อ๋อนี่การถอนคืนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ว่า ก่อนอื่นนะครับฝากเงินไว้กับจระเข้โอ้ทางด้านนู้นด้วยนะครับ
ผู้ชมก็
จานิคมครับ
อาจารย์ครับอาจารย์นิคมครับแบงค์กำลังชูอยู่นะฮะ
สายมูสายมูไม่ควรพลาดนะครับสายมู
แจกเงินครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ระหว่างหยิบแบงค์ก็ดูด้วยนะฮะข้างล่างนะฮะ
พี่ประเทืองและ
น่องให้ระวังน่องนะฮะ
ทีมงาน โชว์
เสียวเหลือเกินนะฮะ
จระเข้
ท่านใดที่เป็นสายมูเตลู
บริษัทปัญญาฟาร์มกำแพงแสน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ใส่ร้อยได้ล้าน
นี่ครับ
ใส่ร้านได้เท่าไหร่
ขอให้ท่านได้สามล้าน
สาธุสาธุครับ
ขอให้ทุกท่านนะฮะ
รวยๆเฮงๆกันทุกคนครับ
ได้มากๆนะ ได้เยอะ
งานก็มีตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
ๆยังอยู่นี่ไม่เห็นได้ไงนี่
เอา
มิถุนายนไปจนถึงเจ็ด
ระวังโอ้โห วิ่งมานึกว่าจระเข้กระเพื่อมน้ำ
กรกฎาคมนะทุกคน
ฉันละตกใจแทนจระเข้เลย
ใช่ เสียวเหลือเกินนะฮะ
เป็นเงินเย็นนะฮะเพราะอาจารย์จุ่มน้ำเรียบร้อยเป็นไม่ใช่เงินไทยเงินเย็น
<laughs> เงินเย็น
เงินในเย็นครับพี่มาร์คแต่อาจารย์ร้อน
ครับ ร้อนร้อนอากาศนะฮะ
มาชม
ร้อนเงินนะ
โชว์กันต่อไปเลยครับ
เอาละครับ
เดี๋ยวลุงพลซูม
ภารกิจต่อไป
กล้องให้ดูนะ
เด็กๆระวังนะฮะผู้ปกครองนะฮะดูแลบุตรหลานด้วยนะฮะ ระวังนะฮะ
อ่าสั่งอ้าปาก
จระเข้เราหิวนะฮะ
เย้
ตอนนี้อาจารย์ก็กำลังจะ เปิดปาก
เป็นภารกิจที่ท้าทายที่สุดของงานวันนี้นะครับ
จระเข้นะครับ โอ้ยดูสิครับ
โอ้ยอาจารย์ก็ใส่ไปลึกซะทำไมแล้ว
ยังยังไม่ย้อน
อ๋อมองไม่เห็น
อาจารย์จะเปิดปากจระเข้นะ
มาแล้วครับ โอ้โห
โอ้ย
นี่ทดสอบให้สามแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบบาท
ครับ
โยนครับ
โอ้โยนเข้าไปแล้ว
เอาแล้วหมดกัน
แล้วทำยังไงต่อเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ลึกซะด้วยตอนโยนไม่ได้คิดเลยคราวนี้ลึกซะแล้ว
อาจารย์ แล้วไหนลิ้นจระเข้อะ
ระวังนะอาจารย์ระวังนะ
พี่มา
ลึกซะแล้ว เอาเมื่อกี้ใครใครให้รางวัล
ยกมือแล้วพี่
ไปบ้างยก
อ่าเฟรมยกมือลูกน้องเฟรมยกมือ
ใครให้รางวัลไปเมื่อกี้
อ่าใครให้รางวัลไปบ้าง
อ่ะยกมือหน่อยฮะยกมือหน่อย
ไปหยิบ
อ่า
ว้าไปหยิบเงินคืนลูกไปไหมไม่ไป
ลึกซะด้วย
ถ้าใครสนใจยกมือนะลงไปถอนเงินคืน
อาจารย์หยอกนะ
มีไหม
อาจารย์หยอกใครให้เงินไปกี้นี้ครับ
มีไหม ดูท่าจะไม่มีอาจารย์
ไปหยิบเงินคืนที่ปากจระเข้ได้เลยนะ
อาจารย์เองนั่นแหละ
อ่ะถ้าไม่มีใครถอนเงินคืนก็ขอให้ทุกท่านได้กลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าแล้วกันนะครับ
สาธุสาธุ
แต่เงินนี้เดี๋ยวอาจารย์จะถอนให้เองอ่ะ มาถึง
ส่วนจระเข้สองตัวนู้นก็
ภารกิจถอนเงิน
เล่นกันอยู่นะครับ
เอาดูนะฮะ
นี่มาดูไฮไลท์ของโชว์
โอ้โห เปลี่ยนใจได้นะอาจารย์
มีมีมีกี่โชว์ครับพี่ ห้าโชว์อ๋อครับ
โอ้โหเสียงดัง
มีทั้งหมดห้าโชว์นะทุกคนตอนนี้เป็นโชว์ที่สี่ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอามือไป
ภารกิจที่อันตรายที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับกำลังจะเกิดขึ้น
ล้วงเงิน
ต่อหน้าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เสียว
แรงบดขยี้ ของน้องนี่ตัวใหญ่มากด้วยนะครับ
อาจารย์ก็ใส่ไปให้นิดนึง
เอาละฮะ
จะได้ไหมโอ
แล้วก็
สองมื้อพนมก้มกราบ
นะครับ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาละ
เป่าคาถาสักนิดนึง
ลา แต่คนกำลังจริงจังเนี่ยคุณก็ไปทางเล่นซะแล้วเอาใหม่เอาใหม่ขนาดนี้ไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลุงพลจะรั่วเพราะเสียงเพลงน้ำโมขึ้นมาเนี่ยครับทุกคน
อ่า คนก็มีอีกแล้วพาอาจารย์เล่นอีกแล้ว
โอ้ จะบ้าตาย
เอาใหม่ครับเอาจริงจังเอาจริงจัง
อาจารย์ขอคาถาอีกคาถานึงเอา
ลุงพลจะรั่วเพราะเสียงน้ำโมตะกี้นะครับ
อนันตปาทายเย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยทีภาพนี่ไม่ได้เลย
เออ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เอา อาจารย์
เออ
ขอขออีกรอบ
เสียสมาธิหมดนะ อ่ะ
ร่วมรุ้นกันนะ
ได้ไหมน้องเฟรม เดี๋ยวอาจารย์จะเอามือล้วงเข้าไปหยิบเงินที่ใส่เข้าไปในปากก่อนหน้านี้นะครับ ยื่นมือมาแล้วครับ
ยังคบอยู่ห้า
เดี๋ยวดูตัวนี้นี่ครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย
หันมาดูข้างหลัง
อ้าวตัวเล็กมาอยู่ข้างหลัง
แล้วปรึกษากันว่า ไปต่อครับ
ได้ไหม อ่า เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยเสียว <laughs> เฮ้ยเสียว ดูนี่ เฮ้ยเสียวมากทุกคนโอ้
โอ้ย
ย
เป็นไงฮะ
เก่งมาก
ยังอยู่ไหมครับห้านิ้ว
โอ
ถึงสองนิ้ว้
อ่า
ครบห้านิ้
โอเค
ว
ตบมือตบมือ
ครับโอ้โห
โอ้อาจารย์เก่งมากครับโอ้
เรียกว่า
โอ้พี่ประเทือง
ลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับ
รู้งานนะครับ โอเค
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับกับภารกิจสุดท้ายของเรานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทุกท่านนะครับ
โชว์ชุดที่สี่ก็ จบลงไปแล้วครับ
เราจัดหนักจัดเต็มให้นะครับเราจะเอา
ชุดที่ห้าเป็นชุดสุดท้ายนะครับ
ภารกิจสุดท้ายนะครับในรอบการแสดงนี้นะครับ ทั้งหมดมีห้าภารกิจด้วยกันในแต่ละรอบนะครับ
ให้ท่านผู้ชมนะฮะถ่ายรูปกับน้องจุ้มจิ้มนะฮะ
อุ้มน้องจุ้มจิ้ม จะทำได้หรือไม่ เพราะน้องตัวนี้มีความดุร้ายนะฮะเป็นจระเข้สายพันธุ์ไทย
แม่เดี๋ยวให้น้องเฟรมไปอุ้ม
ใช่ครับ
<laughs>
ดุร้ายและเกรี้ยวกราด ฉวัดเฉวียวนะฮะตัวนี้
ชวัดเฉวียวชวัดเฉวียนหรือเปล่าครับ รวมประวัติเสียวเป็นชวัดเฉวียวเลยนะฮะตอนนี้ เอานะครับลุ้นกันต่อครับในภารกิจสุดท้าย
เอาให้สำเร็จครับภารกิจสุดท้ายของเรา
จดจดจ้องจ้องนะฮะน้องก็ดุเหลือเกิน
มาชมภารกิจสุดท้ายกันต่อครับ
เราจะอุ้มขึ้นมาจากน้ำจะอุ้มขึ้นมาจากน้ำ
แย่ปุ๊บ งับ นี่แย่ปุ๊บงับปั๊บแย่ไม่มีจระเข้ให้อุ้มครับที่บ้านคุณจะไปเอาที่ไหน
จะอุ้มเลยไหม
จับ แล้ว กระโดดคล่อมโอ้โห กระโดดตกน้ำดูที่จะจมไหม
กระโดดขี่จระเข้ครับ
แล้วทำยังไงต่อ
ครับ ล้วงเข้าไปล้วงน้องจุ๊บจิ้มไป ล้วงไปอีก
แล้วอุ้มขึ้นมา
โอ้โห โอ้โหโอ้โหสะบัดสะบัด
ตัวนี้ไม่ใช่เบาๆนะครับครับน้ำหนักค่อนข้างจะหนัก
เท่าไหร่ฮะ
มากกว่าห้าสิบกิโลกรัม
โอ้โห
แหม่เอาขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์หน่อยครับ
ปรบมือด้วยครับ ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้เยี่ยม
ฮึบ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 
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
ทุกด้านนะฮะทุกด้านนะฮะ
และจบในภารกิจที่ห้า
โอ้โห สุดยอดครับวันนี้
เรียบร้อย
สุดยอดจริงๆนะฮะ
จบภารกิจที่ห้าขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรมัน
สำหรับการแสดงโชว์จับจระเข้ด้วยมือเปล่าของกรมประมงในรอบนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครั
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง การแสดงจระเข้โชว์ในงานกรมประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบสี่ เดี๋ยวตามไปชม อี พี สอง กันต่อเลยครับ กับการเช็คอินจุดไฮไลท์ทั้ง สิบเจ็ด จุด เพื่อแลกตุ๊กตาฟรี รับรองสนุกแน่นอนครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย